เฮ้ วันนี้อยู่น้าบอยครับ น้าบอยจาก
ครับผม
AB Suspension
ครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้เราจะมาตามคำเรียกร้อง เคยเห็นไหมราดน้ำมันเบรกลงตัวถังรถแล้วมันเป็นยังไง
อยู่ที่ไหน
ผมว่าหลายคนก็ไม่เคยเห็นผมก็ยังไม่เคยเห็นว่าราดจะๆเนี่ยแล้วมันจะเป็นไงเชิญน้าบอยเลยฮะ
โอเคครับน้ำมันเบรกครับอันนี้ คุณภาพของงูเราคือใช้.4นะครับผมนะครับทั่วไปจะเป็น.3ถ้าซื้อจากตลาดทั่วไป นะครับมาดูนะครับ
มันเบรกโดนสีรถไปแล้วฮะ
โดนไปแล้วนะครับ
โดนไปแล้ว ก็ดูเงาดีนะ
ครับ แต่จริงๆแล้วคุณภาพของตัวน้ำมันเบรกที่ถ้าจะกัดกับตัวผิว
<laughs> ครับ
ของตัวรถเนี่ย คือก็ขึ้นอยู่ที่หนึ่งองค์ประกอบคือ ใช้แลกเกอร์อะไร
แลกเกอร์
อบนานแค่ไหน นะครับผม
เรามาดูกันว่าเนี่ยเห็นกันจะๆว่าที่เขาแบบไม่โจทย์กัน
กังวลอะไรประมาณนี้นะครับ
โจทย์กันเราไปราดน้ำมันเบรกใส่มันเลย
ครับ
ดูว่ามันเป็นไง เอานิ้วถูได้ไหม
ได้ครับได้ นะครับ
ราดไม่พอถูมันด้วย
body ตัวนี้คุณภาพของแลกเกอร์น่าจะเป็นเกรด4 ต่อ 1เป็นธรรมดา
อ่าฮะ ครับ
นะครับผมพ่นไม่หนาพ่นบาง นะครับ
อุดไหม
ไม่นะครับ
เออเว้ย
ยังไม่พอง
จริงๆแล้วอ่ะอย่าไปกลัวเรื่องของตัวน้ำมันเบรกถ้าเรารู้ว่าโดนน้ำมันเบรกมาเนี่ย ระยะเวลาถ้าไม่เกินข้ามคืนอ่ะเราใช้น้ำเปล่าหรือน้ำสบู่ ก็ได้ครับมันก็จะรักษาผิวมันไม่พองไปทันที
ครับ
นะครับ
อ๋อมันไม่ใช่แบบว่า
ไม่ได้ขึ้นพองไม่ได้อะไรเลยครับ
ครับมันไส้ราดทิ้งไว้พวก
ครับผม ครับผม
โอ้โหนี่ถูเลยนะถู
ครับ
มันไส้หนักถูถูถู ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
อืม เนียน
ไม่เป็นไร
ครับล้างน้ำเปล่าก็ปกตินะครับ
แล้วน้ำเปล่าหายเลยเออว่ะ ผิวนี่มันหายไปเลยครับ
มันก็ นะครับ
เอา
ก็เป็นเนื้อเดียวกันอยู่
อืม
ก็รูปแล้วก็ไม่รู้สึก
นะครับ ครับใช่
ก็ ถ้าโดนน้ำมันเบรก
ครับ
ดูเดี๋ยวดูรอแห้งว่ามันจะด่างไหม
ครับลองดู
ดูไว้ว่าด่างไหม เราจะกอภาพให้นะฮะถ่ายไปก่อน <laughs> มันด่างไหม
อยู่ที่คุณภาพสี ใช่ครับ
อืม
คุณภาพแลกเกอร์เลยฮะ
คุณภาพแลกเกอร์ครับ
เหมือนอันนี้มีนิดๆไหมพี่
นิดหน่อยครับผมเพราะว่าเราที่อย่างที่บอกคือเราพ่นแลกเกอร์บาง
อืม
นะครับมันก็จะขึ้น นิดหน่อย
ที่เราถูไป
ใช่ครับผม
เมื่อกี้ที่ถู โอเค คือท่านี้
เนี่ย มันมีตรงนี้หน่อย
ครับนิดนึงแต่ไม่พองครับ
เว้ยเอาเว้ย
ๆอ๋อไม่พอง
ไม่พ พองนะครับ
อ่ะ ราดอีกที ขออีกที
ซ้ำ
ขอซ้ำอีกทีเอาฟังนี้อ่ะ
ครับผม
อันนี้เราทิ้งกี่นาทีเนี่ย
อ่า
อ่ะราดอีกที
แต่ถ้าเป็นสีกระป๋องนี่ไม่น่าเหลือ
ไม่น่าจะเหลือครับ
เอาสีกระป๋องไม่เหลือ
ครับ
ลองดูก่อนนะมีรอยอะไรไหม
ดูก่อนราด
ดูก่อนนะครับ
ดูนะเรียบ
ครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีนะตรงนี้เลยนะ โอเคอ่ะราดเลยฮะ ดูกันช้าๆชัดๆกันอีกทีครับ ราดน้ำมันเบรก แสดงว่าถ้านี้มันถ้ามันแห้งไปก่อนนะ
แห้งไปก่อนมันก็จะเป็นคราบของแลกเกอร์ที่เป็นคราบแบบนี้ครับ
อ่าฮะ
มันคือมันยังไม่กัดถึงเนื้อสีของจริงแน่นอน
คือไอ้ที่บอก คือมันต้องผ่านแลกเกอร์ไปก่อน
ใช่ครับผม
อ่าฮะมันยังไม่สีไม่ได้พองหรอกแต่ถ้าด่างอ่ะด่างที่แลกเกอร์
ใช่ ถ้าด่างแลกเกอร์ครับผม
อ๋อ นะฮะ
แต่ถ้าทิ้งไว้นานๆคือมีสิทธิ์พองแน่นอน
ก็คือราดกับพองแน่แต่ตามเวลา
ครับผม
ก็เหมือนแบบตรงมาลมเบรกที่น้ำมันเบรกรั่วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมอันนั้นใช้เวลา
นานๆไปมันก็จะกัด
ใช่ครับผม
ครับ แต่ถ้าราดอย่างนี้นะฮะเห็นมันไม่ได้หลุดออกมาเลยมันไม่ได้แบบ ทำให้อะไรเลย
มันไม่ได้พอง
ราดน้ำจบ <laughs> ถ้า โดนน้ำมันเบรกก็เอาน้ำราดจบเลย
น้ำราดจบเลย
ครับ
ไม่มีพอง
มีไหมมีร่อนมีอะไรไหม ไม่มีนะครับ
ไม่มี
โอเค
ครับ
บทสรุป ราดน้ำมันเบรกลงสีรถ
นะครับ
ถ้าไม่นานหมั่นไส้กัน ราดแล้วพวกมาเจอก่อนไม่เป็นไร <laughs> นะฮะขึ้นอยู่กับแลกเกอร์แต่ถ้าทิ้งไว้ข้ามคืนก็
มีสิทธิ์ที่จะพอง
มีสิทธิ์นะฮะถ้า ใครอยากให้ทำอะไรแบบนี้อีกนะฮะหรือว่าอยากจะดูข้ามคืน บอกเราได้
ครับ
เดี๋ยวจัดให้
ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณน้าบอยมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ